สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่อู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์ อ่า รถเข้าใหม่อีกคันก็คือ เจ โอ เจ็ด อี คันนี้นะคะ เพิ่งเข้าใหม่ เพิ่งลงเสร็จเลยนะคะ คันนี้เป็นหัวเมก้าแคป เครื่อง สองร้อยสิบ Common Rail Turbo Inter นะคะ หรือว่าโค้ด อ่า เจ โอ เจ็ด อี นะคะ เดี๋ยวพาชมรอบๆคัน เบาะนั่งยังไม่ได้แกะยางออกเลยนะคะ ใหม่มาก หัวสดนะคะ หัวสดไม่มีผุ หัวสดมากเลยนะคะ ไม่มีผุ เดี๋ยวพาดูคัสซี สวยไหมคะคัสซี ใหม่มากคัสซี อันนี้คัสซีด้านนอกนะคะ สภาพเครื่องนะคะ สดๆ ยังไม่ได้ทำความสะอาดที่ไทยนะคะ อันนี้เดิมๆเพิ่งมาถึง สภาพเครื่อง สภาพหัว แล้วก็คัสซีที่ถ่ายให้ดูนี่คือสดมาก เขาบอกว่าสดและก็สวยมากคันนี้ ใครมองหา เจ็ด อี Cab นะคะ มาดูตัวจริงได้ที่อู่เลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่ อ่า สดๆร้อนๆเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะ ติดเครื่องได้ไหมนี่ มีแบตอยู่บอก เดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังกันนะคะ ดูสภาพหัวสดมาก ภายในก็สด สวยเหมือน เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์หนักคันนี้ ดูหัวกันใกล้ๆนะคะ คัสซีสวย รถคัสซีนะคะ เดี๋ยวจะต้องเอาลง สดมากสำหรับใครมองหา เจ็ด อี Cab นะคะ มาดูตัวจริงได้ที่อู่เลยนะคะ คันนี้ขอบอกว่า สดจริงๆนะคะ คันนี้สดมาก สดแบบไม่มีไม่มีสนิมเกาะเลยนะคะคัสซี เหยียบคันเร่งไม่มีควันออกท่อไอเสียเลยนะ ถ้ามาดูรถสองคันนี้นะคะก็มาดูได้ที่อู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์สาขาสองตามป้ายนี้เลยนะคะ นี่ค่ะป้ายนี้เลยนะคะ จอดอยู่สาขาสองนะคะ อู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์สาขาสองนะคะมาเจอกันได้สำหรับลูกค้าที่มองหา อ่า เจ็ด อี แคป นะคะเป็นหัวลากคัสซีมาสามารถสั่ง ความยาวกระบะความกว้างกระบะและสั่งสีสั่งลายได้เลยนะคะ ราคาคันนี้พร้อมจบที่ แปดสิบแปดคุยกันได้นะคะแปดสิบแปดคุยกันได้ ว่าเราจะแต่งประมาณไหนถ้าสเปคอู่ก็คือแต่งให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกันชนเลสแก้มเลส ตัวต่อกันชนแล้วก็ปังตอเป็นเลสนะคะมือโหนเลส กระจังโลโก้เลสมือเปิดประตูเลสคิ้วเลสนะคะ หมวกผ้าใบหน้ากระจกนาซาเต็ม แล้วก็บันไดแคปเลสนะคะ ราวไฟหลังคา ก็สิบดวงนะคะเต็ม หรือว่าใครจะชอบแบบสองชั้นสามชั้นอันนี้ก็อยู่ที่ลูกค้าจะสั่งเอานะคะ มาดูตัวจริงได้ที่อู่เลยนะคะวันนี้ลากันไปเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ